Oh, things all over, things got an end. Gotta sway with the wind, ding ding. Mm, gotta get flexible. Sometimes you've got to change. Else you're gonna crack up, crack up.
ปีนี้เราก็ครบ สามสิบ ปีของบางจากนะครับ เราคงยังยึดมั่นในวัฒนธรรม แล้วก็แนวทางการทำธุรกิจของบางจากนะครับ เราคงจะก้าวไปอย่างมั่นคงต่อไปนะครับ
Crack up again, crack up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  again.
ก็ตัวสถานีบริการเราก็คงขยายต่อเนื่องนะครับ เราพูดถึงประมาณสัก เจ็ดสิบ แห่งต่อปีไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็คงจะแน่นอนนะครับ การที่เราจะขยายสู่สถานีบริการน้ำมันได้ถึงในระดับนั้นเนี่ยแน่นอนเราจะต้องมีธุรกิจใหม่ๆนะครับ ที่จะเป็นตัวแมกเนตที่ทำให้ทั้งผู้บริโภคเนี่ยเข้ามาใช้บริการมากขึ้น และผู้ที่มีความสนใจอยากจะทำปั๊มบางจากเนี่ยเขาเลือกแบรนด์บางจากที่เขาจะทำ
Crack up again, crack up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  again.
ของตัวโรงกลั่นเองนะครับในปีหน้าในตัวต้นปีหน้าเนี่ยเราคงจะมีการ ประมูลนะฮะผู้ที่จะมาก่อสร้างนะครับการปรับปรุงหน่วยกลั่นของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างหน่วยผลิตกระแสไฟฟ้าที่เราเรียกว่าโคเจนขึ้นมาตัวใหม่นะครับหรือการติดตั้งหน่วยปรับปรุงคุณภาพออกเทนของน้ำมันเบนซินเพิ่มขึ้นนะครับจากเทคโนโลยีเดิมเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับตัวนั้นก็จะมีการคัดเลือกผู้รับเหมาในช่วงต้นปีหน้านะครับ
Crack up, crack up, crack up again. Things all over. This time it's a girl. Crack up and blow away like I know you would.